ทีมถัดไปค่ะ คุณเศรษฐนันท์รัตนเสรีหรือทีมวายจัคุมิ ค่ะ สวัสดีค่ะ จัด setting ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแนะนำตัวแล้วก็ present ชิ้นงานวันนี้ได้เลยค่ะ
ฮัลโหลหนึ่ง test สองอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีคนดูนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเล่นชื่อวายนะครับห้าในวงการคอสเพลย์นะครับ ผมชื่อวายทาคุมิเลยนะครับโอเคแล้วทาคุมินี่ความหมายคำว่าอะไรเอ่ย ก็คือเป็นช่างฝีมือที่แบบไร้เทียมทาน แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ที่มันเป็นเลิศ โอเค ส่วนดาบที่ผมมาทำก็คือเป็นตัวละครใหม่เนาะ ใครๆก็รู้เนาะ ตอนนี้ที่มันกำลังบูมอยู่ แล้วตอนนี้ใครก็อยาก cos นั่นคือ Phainon นะครับ เป็นตัวละครจากเกม Honkai Star Rail ครับ ซึ่งที่ผมอิมมาก็คือตอนนี้ผมมีโปรเจกต์ที่จะ cos ตัวนี้อยู่เป็นตัวต่อไป ต่อจากเจอผ่าที่ผมเป็นตัวละครที่ผมรักมาก คือชุดข้างหลังเนี่ยครับกรรมการเห็นไหมครับ ชุดที่ผมเอามาโชว์อ่ะอ่าสีขาวเอ่อที่มีแบบว่าประมาณนั้นแหละ แต่ประเด็นคือเอาตรงนี้ก่อน ก็คือ
อ่ะอ่ะอ่ะตรงนี้ก่อนอ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ด้วย
ทีละจุดทีละจุด
ด้วย ด้วยแบบว่าดาบที่ผมหยิบมาก็คือจะเป็นดาบ prototype ที่แบบว่าที่เป็นตัวอย่างของในเกมเนาะก็คือก็คือผมเห็นแล้วมันน่าสนใจเพราะว่ามันดิวมี detail ที่ทำทำง่าย ก็คือยังเป็นดาบตัวต้นฉบับที่แบบว่ายังแบบน่าน่าค้นหาแล้วก็นับน่าเล่น แล้วก็คือมันมี detail ที่น่าสนใจอยู่นะครับ ส่วนดาบก็เป็นคาเนลเป็นสเกลขนาดหนึ่งต่อหนึ่งประมาณสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับ ก็ผมได้ทำแบบออกแบบใน canvas ก็คือแกะสีสีเงิน สีทอง แล้วก็สีน้ำเงิน ก็คือคุมโทนสามสี แล้วก็เรื่องของขนาดก็แกะตามแบบโครงสร้างแบบว่าแบบแบบว่าเออกว้างคูณยาว แล้วก็ความกว้างของดาบ โอเค ส่วนเรื่อง detail ก็ตอนนี้ก็คือภายในสี่ชั่วโมงก็ทำได้แค่นี้จริงๆครับ ก็ด้วยคำด้วยความตั้งใจแล้วก็สปิริตอันแรงกล้าที่แบบว่ากัดฟันทำแบบว่าต่อให้ไม่เสร็จผมก็จะเอามาโชว์ตรงนี้ให้ได้ครับ ก็มีแค่นี้ครับ
ค่ะและนี่ก็คือดาบของ Phainon นะคะ เมื่อกี้ขอขอแทรกนิดนึงนะเมื่อกี้เห็นเกริ่นมา บอกว่าให้ลองดูชุดเกราะข้างหลังอ่ะให้พูดต่อเลยว่าชุดข้างหลังคือยังไงคะ
อ่ากรรมการนะครับ <laughs> บางคนก็รู้ว่าผมคอสตัวนั้นบ่อยมาก แต่บางคน
นั่นก็คือตัวไหนคะ
นั่นคือเจอผ่านครับ คือชุดข้างหลังครับ ไอ้สีขาวๆที่มันมีเกล็ดน้ำเงินนะครับ แล้วก็ตัวละคร signature ของผมก็คือชุดสีเงินนั่นครับ
อ่ะขออนุญาตให้ให้คุณเดินอ้อมอ้อมตัวกรรมการไปไปอวดเฉยๆให้อวดเฉยๆอ่ะเชิญค่ะ
แค่อวดเฉยๆครับ แค่อวดเฉยๆ
อวดเฉยๆค่ะ
ไม่มีใครรู้หรอกว่าอ่ะ
เขาดูอยากอวดให้เขาอวดค่ะ
เป็นตัวละครที่ผมแบบชอบคอสมากเลย เพราะว่าตัวนี้ผมก็ฝึกกับพัฒนากับชุดนี้มาตลอดประมาณเจ็ดปีครับ ก็อันนี้เป็นชุดที่ดีที่สุดแต่ถามว่าชุดนี้ยังไปได้อีกไกล เพราะว่าคนเราก็พัฒนาไม่มีวันสิ้นสุดครับ โอเค แล้วส่วนชุดนี้เป็นชุดที่ผมแบบภาคภูมิใจมาก ก็จะเป็นชุดเจอผาดนะครับ จากเกม Honkai Star Rail ก็เป็นชุดที่ผมแบบรักมาก ๆ เป็นตัวละครที่แบบมันมีความเท่ที่แบบคล้ายๆกัน คนชอบแซวว่าตัวละครเนี้ยเหมือนกัน แล้วทรงผมก็เหมือนกัน แล้วก็มีความเป็นผู้นำเหมือนกันด้วยครับ
อ่านี้อวดเท่านี้ก่อนเดี๋ยวหลังจบงานนี้ เดี๋ยวให้ถ้าใครสนใจลองสะกิดคุณวายทาคุมิให้เขา present งานเก่านะคะ แต่นี้งานปัจจุบันมีอะไรอยากจะฝากเพิ่มเติมไหมคะตรงนี้อ่ะ process งานเมื่อกี้เล่าไว้เนาะว่ามีการแบบทำ concept มาด้วยนะคะอ่ะมีอะไรอยากจะฝากก่อนจะให้กรรมการดู
อ่า
detail ไหมคะ
อ่า ก็จริงๆก็ไม่มีครับ ก็ถ้าเกิดกรรมการมีอะไรก็ถามผมได้เลยครับ ถามลงที่ได้เลยนะครับ เอาไว้แค่นี้ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวขอให้คุณวายทาคุมิถือไมค์เอาไว้นะคะเปิดกรรมการถามอะไรสามารถตอบใส่ไมค์เพื่อเป็นการ present ให้กับทุกคนในที่นี้ได้ทราบได้ค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญกรรมการมาดู detail ใกล้ๆได้เลยค่ะ
อ่าวัสดุก็คือผมใช้ของแบบเหลือใช้ก็เป็นท่อ พี วี ซี ครับที่ผมแบบเหลือๆที่เอามาตัดแล้วก็มาทำก็คือตอนนี้วัสดุที่ผมใช้ก็คือโฟมยางก็จริงแต่ว่าตอนนี้คือโฟมยางเก่าเก็บที่ผมไม่ไม่ได้ใช้นานแล้วก็คือเป็นของ reuse จากที่แบบคือของที่ผมแบบงานค้างโปรเจกต์ก็คือเอาโฟมยางตรงนั้นอะเอามาทำใหม่อีกรอบหนึ่งครับอ๋อโครงอะครับเพราะว่าผมใช้อ่าผมตัดเป็นแผ่นๆแล้วก็เก็บโครงโดยการตัด สี่สิบห้า องศาให้มันเห็น shape เหมือนดาบอย่างนี้เลยครับอ่าอ่าอ่าเป็นคำถามที่ดีครับเพราะว่าอันนี้ยอมรับว่าทำไม่ทันจริงๆอ๋อใช้แบบตัดตัดผนังครับก็คือตัดผนังที่เป็นแบบแผ่นๆเลยครับแล้วก็เอามาแปะเหมือนสติกเกอร์เลยแล้วก็อันนี้ก็ถ้ามีเวลานิดนึงผมก็จะมานั่งห่อไอ้กลมๆเพื่อแปะเลยครับการคุมโทนสามสีแล้วก็ความกว้างคูณยาวก็เหมือนกันคือออกออกแบบมาเลยครับ อ่าเทคนิคแบบชั่วคราวครับก็คือตัดโฟมยางแล้วก็เอาอ่าสีอะคริลิกใช่มาโปะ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 แบบเร็วที่สุดครับเพราะว่าตอนแรกไม่อยากทำอ่าตรงตรงตูดดาบแล้วตอนแรกก็เลยแบบตัดใจท้อมากก็เลยอยู่ดีแม่งก็ปิ้นขึ้นมาเฉยเลยแบบงงๆเลย ใช่ครับ <laughs> ขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณทีมวายทาคุมิด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นทีมสุดท้ายของเราแล้วนะคะ เรียกได้ว่า